ต่อที่จังหวัดกระบี่ค่ะไปกระบี่กันอีกรอบนะคะมีการแถลงข่าวเชิญเที่ยวงานเทศกาลอาหารกระบี่ Gastronomy Route 28-30 มิถุนายนนี้ค่ะ
ที่โรงแรมกระบี่ฟอนเวรีสอร์ทค่ะอำเภอเมืองกระบี่จังหวัดกระบี่นายธานีหะยีมะซาเละค่ะปลัดจังหวัดกระบี่ค่ะร่วมกันแถลงข่าวเส้นทางสายกินค่ะเต็มอิ่มด้วยความอร่อยกระบี่ Gastronomy Route ค่ะเชิญชวนนักท่องเที่ยวนะคะลิ้มลองเมนูเลิศรสเลิศแบบร่อยแรงเวอร์ค่ะเขาบอกอย่างนี้ด้วยวัตถุดิบอาหารชั้นดีเมืองกระบี่กว่า
ค่ะ
14 ชนิดค่ะและก็เมนูสุดพิเศษสะท้อนคุณค่าแห่งวิถีชุมชนชูอัตลักษณ์และภูมิปัญญาท้องถิ่นสนับสนุนซอฟต์พาวเวอร์ค่ะอาหารไทยไปไกลถึงทั่วโลกระหว่างวันที่ 28 ถึง 30 มิถุนายน 2567 นี้นะคะที่ลานประติมากรรมปูดำจังหวัดกระบี่ค่ะ
ซึ่งท่านปลัดจังหวัดกระบี่บอกว่าจังหวัดกระบี่เห็นความสำคัญในเรื่องขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานรากให้เข้มแข็งด้วยการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์และวัฒนธรรมทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่เองท่านก็เลยมอบหมายให้สำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดกระบี่ไปจัดกิจกรรมเส้นทางสายกินเต็มอิ่มด้วยความอร่อยนะคะกระบี่ Gastronomy Route ภายใต้โครงการส่งเสริมพัฒนาการท่องเที่ยวเชิงอาหารและกีฬาจังหวัดกระบี่ก็ตอบรับนโยบายจากรัฐบาลนะคะในการพัฒนาระบบเศรษฐกิจใช้ความคิดสร้างสรรค์มาผลักดันอาหารไทยให้เป็นซอฟต์พาวเวอร์เน้นส่งเสริมการท่องเที่ยวผ่านการสร้างผ่านการพัฒนาสินค้าผ่านบริการด้วยภูมิปัญญาท้องถิ่นความคิดสร้างสรรค์ต้นทุนทางวัฒนธรรมก็มีการออกแบบกิจกรรมครั้งนี้ให้ออกมาเป็นรูปแบบของเทศกาลงานอาหารนำเสนอวัตถุดิบอาหารตามฤดูกาลที่ขึ้นชื่อของจังหวัดกระบี่มาทำให้มันเป็นเมนู signature dish นะคะที่บ่งบอกถึงเอกลักษณ์เฉพาะถิ่นซึ่งสามารถหาทานได้ที่จังหวัดกระบี่ก็เป็นการกระตุ้นให้นักท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นชาวไทยชาวต่างชาติผู้ที่สนใจเดินทางมาเยี่ยมมาเยือนก็จะได้รู้จักของดีของเด่นของจังหวัดกระบี่มากขึ้น
โอกาสนี้นะคะจึงขอเชิญชวนนักท่องเที่ยวผู้ที่สนใจนะคะร่วมชิมชมช็อปงานเทศกาลอาหารเส้นทางสายกินเต็มอิ่มด้วยความอร่อยกระบี่ Gastronomy Route ค่ะระหว่างวันที่ 28 ถึง 30 มิถุนายน 2567 นี้นะคะตั้งแต่เวลา 16 นาฬิกาเป็นต้นไปค่ะที่ลานประติมากรรมปูดำจังหวัดกระบี่สายกินห้ามพลาดนะคะ
ค่ะถ้า